ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเอา2ตัวบนมาฝากนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะมาให้พี่น้องไป พิจารณาดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับว่า มันจะมาได้ไหมมีโอกาสไหมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ สูตร นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะ สูตรนี้นะครับพี่น้องก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครั้งที่4ไม่เกี่ยวไม่ได้เอามาใช้นะครับรางวัลที่1นี่รางวัลที่1 2ตัวล่าง อันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ไม่ได้เอามาใช้ หลายท่านคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะเพราะว่าผมลงไป เคยทำให้ นะครับก็คือตัวนี้นะครับ9บวก8นะ100ครั้งที่2 100ครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่3นะครับ102หน่วย3 9บวก8เท่ากับเลข7 8 6นะ9บวก8เท่ากับ7ได้6 7 8อันนี้ก็ น่าจะคล้ายๆว่าเป็นเด่นบนก่อนนะครับ9บวก8เท่ากับ7 7ไว้ตรงกลางครับเพิ่ม1ลด1นะ มาที่เลข6เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ผมเอาทำให้ทีละสูตรก่อนนะ0บวก1 1 2 0นะ0บวก1ได้1 1อยู่ตรงกลาง เพิ่มลดนะครับ5บวก2 5บวก2เลข7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6 6 7 8 2 102หน่วย3ก็2บวก7เป็น9นะครับ2บวก7เป็น9เพิ่มเป็น0ลดเป็น8 2บวก4 102หน่วย3นะครับ2บวก4เป็นเลข6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5 9บวก8 9บวก8เท่ากับเลข7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6 8บวก9เท่ากับเลข7นะครับ7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6 5บวก9นะ5บวก9เท่ากับ14ได้4 5 3อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับสูตรแรก เราจะมาดูนะครับสูตรที่2ที่จะเอามาประกบ เหมือนเดิม ก็จะใช้ร้อยครั้งที่1ทีนี้101กับหน่วย2นะ อย่างงนะอันนี้102หน่วย3อันนี้101หน่วย2 8นะครับ8บวก5เท่ากับ13 3อยู่ตรงกลางเพิ่มเป็น4ลดเป็น2 2 3 4นะครับ2 3 4ไปจับกับ6 7 8มันก็จะเป็น2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8นะผลออกที่336นะครับ ผลออกที่336ตัวที่เข้านะครับ3กับ6คือตัวนี้ ต่อไป สูตร นี้นะครับ0บวก1ได้1 1อยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะ1เพิ่มเป็น2ลดเป็น0มาดูสูตรประกบนะครับ หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข3หลักหน่วย ครั้งที่2ก็คือเลข1นะ1 3บวก1เท่ากับเลข4นะครับ4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3นั้นงวดนี้ นะครับ เราจะต้องได้3 4 5ไปจับกับ0 1 2มันก็จะเป็น3 0 3 1 3 2 4 0 4 1 4 2นะผลออกที่0 4 1นะครับ เลข4เลข1ต่อไปนะครับหลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข4หลักหน่วยก็คือหลักหน่วยครั้งที่2คือเลข9 4บวก9เท่ากับเลข3 3เพิ่มเป็น4ลดเป็น2วันนี้เราจะเอา2 3 4ไปจับกับ6 7 8แน่นอนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดเพราะว่ามันออก8 6 7นะครับ นะ หลุดตั้งแต่งวดที่ออก8 6 7ทำเอาหลุดก็ต้องเอามาให้ดูนะครับว่า โอเคว่ามันเคยหลุดก่อนหน้านี้มันก็เข้าเหมือนกันนะถ้าย้อนขึ้นไปอีกมันก็เข้าเข้าเข้าหลุดหลุด ก็ไม่ใช่ครับว่าเข้าเข้าหลุดหลุดส่วนมากมันจะเข้า แล้วมันก็จะมีหลุดอย่างนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะครับก็คือว่า มันไม่ได้เข้าตลอดถ้าเกิดว่าผมทำตั้งแต่งวดเนี้ยงวดที่ออก8 6 7 6 0 6 6 6 2อะไรพวกเนี้ย มันก็จะเข้านะครับ มันก็จะเข้า แต่เอาที่หลุดเนี่ย มาเตือนสติไว้อีกนิดนึงว่ามันก็มีหลุดนะไม่ใช่ว่ามันเป๊ะๆตลอดนะครับประมาณนี้เนาะ โอเค หลักร้อยครั้งที่1กับหลักหน่วยครั้งที่2 3บวก2นะครับ3บวก2เป็นเลข5 5เพิ่มเป็น6ลดเป็น4ได้4 5 6จับกับ4 5 6ไปจับกับ8 9 0นะครับ 48 49 40 58 59 50 68 69 60ซึ่งมันออก606นะครับงวดนี้ถ้าจับกันจริงๆถ้าเราเอาตัวนี้เป็นหลักมันก็จะเป็น60แต่มันออก06ออกตัวกลับแต่ไม่เป็นไรก็ทำให้พี่น้องดูเพราะว่ามันเป็นสูตรง่ายๆนะไม่ได้บวกเยอะนะครับ เข้าที่เลข6กับเลข0อ่ะ งวดต่อไปนะครับหลักร้อยครั้งที่1กับหลักหน่วยครั้งที่2นะ1บวก0นะครับ1บวก0เท่ากับเลข1เพิ่มเป็น2นะครับลดเป็น0ก็จะได้เลข012นะครับ012ไปจับกับ5 6 7 0 5 0 6 0 7 1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7ซึ่งมันออก62อันนี้นะถ้าเราจับอันนั้นก็จะเป็นตัวกลับอีกเหมือนงวดที่แล้วนะครับผลออกที่662นะ ว่ามันไม่ได้ปักหลักอันนี้เลข6อันนี้เลข2ต่อไปนะครับ ร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2นะ2บวก4นะครับ2บวก4เท่ากับเลข6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5 5 6 7อันนี้6 7 8ถ้าจะเอาตัวชนกันมันก็ชนที่6กับ7นะชนที่6กับ7มันชนที่6กับ7ผลออกที่6 6 5นะครับ6 6 5อันนี้เลข6อันนี้เลข5มันก็ยังเดินของมันนะนี่เขาทั้ง6ทั้ง5อันนี้เขาที่เลข6หรือว่าเป็น6 5หรือว่าไอ้ตัวนี้ส่วนมากมันจะไปหลัก10ก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วมันเดิน10หน่วยนะผมเคยลงแยกไว้อยู่ไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้เลข6อันนี้เลข5นะ หลังจากที่มันหลุดแล้วนะ ต่อไปนะครับหลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข0หลักหน่วย ครั้งที่2ก็คือเลข2 0บวก2นะครับ0บวก2ได้เลข2 2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1เราจะได้1 2 3จับกับ6 7 8นะครับ จับกันก็1 6 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8นะมันออก9 6 2นะครับ ตัวนี้มาหลัก10อยู่แล้วตัวนี้ไปหลักหน่วย3งวดติดนะครับหรือว่าตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นหลัก10ก็ไม่รู้ แต่มันก็เดิน10หน่วยของมันนั่นแหละเดินยาวอยู่ไอ้สูตรนี้นะครับ ผลออกที่9 6 2เนาะ6 2ต่อไปนะครับ หลักร้อยครั้งที่1ก็คือ เลข6หลักหน่วยก็คือเลข1นะครับ6บวก1เลขเท่ากับเลข7 8 6เห็นไหมมันเป็น6 7 8 6 7 8นี่ผมจับให้เป็น งวดที่ผ่านมานะผมจับแล้วก็เน้นไปที่3 7 3 8 4 7 4 8นี่แหละเป็นที่มาของมันแต่มันหลุดนะครับ ไอ้สูตรเนี้ยหลุด ถ้าหลุดแล้วมันไม่น่าหลุดซ้ำนะครับเพราะว่าผลมันออกที่044นะครับ044ไอ้สูตรฝั่งเนี้ยสูตรฝั่งนี้มันยังเดินต่อแต่สูตรฝั่งนี้เมื่อกี้มันหลุดใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุด หลุดแล้วมันไม่น่าหลุดซ้ำอันนี้เอามาให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับ มาดูตัวนี้ก่อน102หน่วย3ก่อน2บวก3เท่ากับเลข5นะครับได้5เพิ่มเป็น6ลดเป็น4ได้4 5 6นะฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่ง ตัวที่จะมาประกบ ก็คือ101หน่วย2ก็คือ1บวก5เท่ากับเลข6 7 5เห็นไหมพี่น้องจะเห็นตัวชนว่าชนที่5กับ6นะครับชนที่5กับ6เพราะฉะนั้นไอ้5กับ6เนี่ยน่าจะติดแน่นอนนะเลขบน5กับ6น่าจะติดตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่า มันก็อาจจะจับคู่กันได้นะ เดี๋ยวลองจับนะครับมันจะเป็น5 4 5 5 5 6 6 4 6 5 6 6 7 4 7 5 7 6นะหรือว่าจะเอาฝั่งนี้เป็นหลัก10ก็ได้ก็ถ้าละฝั่งนี้เป็นหลัก10ก็กลับตัวนั่นแหละ ทีนี้ไอ้งวดที่ว่ามันชนอย่างนี้นะครับอันนี้เป็น4 5 6 5 6 5 6นะมันชน มันก็มาได้เหมือนงวดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน อันนี้2 3 4กับ6 7 8ไม่ชน3 4 5 1 2ไม่ชน อันนี้ก็ไม่ชน3 4 5 6อันนี้ไม่ชน ไม่ชนงวดนี้นะครับ5 6 7กับ6 7 8ตัวชนก็คือ6กับ7 6กับ7นะครับแต่เขาก็ออกที่6 5นะ เนี่ย แต่ถ้าชนแน่ๆว่าเข้ามาแน่ๆแหละไม่6ก็7ใช่ไหมเพราะว่าเราชนที่6กับ7 นะครับมันก็ยังมาออก65ได้นะครับมันจะเหมือนงวด ที่เรากำลังทำอยู่นี่หรือไม่นะงวดที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันชนที่ เลข5กับเลข6นะครับเนี่ยชนที่เลข5กับเลข6แต่เขาอาจจะออก นี่ก็ได้อาจจะเป็น5 4 6 4อย่างนี้ก็ได้นะน่าจะจับได้นะครับอันนี้เป็น คร่าวๆนะครับสลับ2ตัวบน นะเอา ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับก็คือใช้ หลักร้อยครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่2ใช่ไหมสูตร1สูตรปากกาสีดำนี่ ถ้าสูตรปากกาสีแดงเราก็ใช้ หลักร้อยครั้งที่2กับหลักหน่วยครั้งที่3อย่างนี้นะครับ อย่างงงนะครับ นี่สูตรปากกาสีดำ อันนี้สูตรปากกาแดงนะครับ อันนี้ก็คือรางวัลที่1อันนี้2ตัวล่างอันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ก็เอาตามนี้นะครับลองทำดูแต่ไอ้สูตรเนี้ย รู้สึกจะ20กว่างวดแล้วมั้งไอ้สูตรปากกาสีแดงเนี่ย20งวดนะหลุดงวดหนึ่งตั้งนานแล้วล่ะ ผมลงไว้เล่มหนึ่งต่างหากอยู่102หน่วย3นี่ งวดที่แล้วก็ลงนะครับแต่ไอ้ตัวจับ มันจับไอ้ตัวจับเนี่ยมันหลุดเราก็เลยไม่ถูกแต่งวดเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็อย่างน้อยๆก็น่าจะติด5กับ6ไว้นะ5กับ6เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ตัวนี้มาให้ดูเนี่ยไอ้102หน่วย3นี่ สูตรปากกาสีแดงนี่ว่ามันเดินยาวขนาดไหนนะครับ แต่จะหาเจอหรือเปล่ามันอยู่เล่มไหน เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง อยู่เล่มไหนก็ไม่รู้หรือว่าอยู่เล่มเดียวกันอยู่เล่มนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมหาอีกเล่มหนึ่ง เพื่อให้น้องดูนะครับว่า น่าจะอยู่เล่มนี้ นี่สองตัวล่าง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผม หาเจอก่อนเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับว่า มันเดินแบบไหนแล้วมันเดินยาวขนาดไหนนะครับ102หน่วย3นี่ ไม่เจออยู่เล่มไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อีกทีหนึ่งนะอันนี้เอา2ตัวบนมาฝากก่อนนะครับก็เอาตามนั้นแหละ นะ ได้เด่นที่เลข5เลข6นะครับ แต่จับคู่แล้วมันก็เป็น54 55 56อะไรพวกนี้นะครับ 10บนไม่ใช่ อ๋อเจอพอดี นี่ไม่เสียแรงหาละนี่นะครับเด่น10หน่วยบนมันจะเข้าเฉพาะ10หน่วยนะ ได้ตัวเลข2ตำแหน่งนะครับก็เหมือนที่บวกให้เมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือ เนี่ย หลักร้อยครั้งที่2กับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกันนะครับ นี่แต่ผมบวกถึงไอ้เจ้า6 6 6 6 5นะ แล้วก็มา6 7 8แล้วไอ้6 7 8นี่มันออกอะไรเดี๋ยวดูก่อน6 6อ๋อ6 6 5แล้วก็มาออก6 9 2เนาะเดี๋ยวเขียนใส่ไว้ก่อน6 6 5อันนี้ได้6 7 8มันมาออก6 9 2แล้วงวดที่ออก6 6 9 2งวดที่ออก6 9 2ใช่ไหมออก6 9 2 102หน่วย3ก็คือ5บวก9นะ20ก็คือ5บวก9เท่ากับ4 5 3อันนี้3 4 5นะครับ ผลออกที่0 4 4นี่แหละไอ้3 4 5งวดที่แล้วผมก็ลงอยู่แต่ตัวจับเรามันหลุดนะครับ สถิติมันก็นี่แหละ20งวดนะครับ แล้วงวดนี้ ก็102หน่วย3ไปไหนละที่ทำให้เมื่อกี้ก็หายอีกแล้วจับเล่มนู้นเล่มนี้หายนะก็ตามที่ได้นั่นแหละ หลักร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน จับเล่มนี้มาเล่มนั้นหายจับเล่มนู้นมาเล่มนี้หายอย่างนี้แหละช่างมัน <coughs> นะ สถิติมันก็20งวดนะครับเอาตามนั่นแหละ โอ้นี่ไง ร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่3มันได้5นะ2บวก3เป็น5ได้4 5 6อ่ะมาเขียนใส่เล่มใหญ่ไว้ด้วย การลืม โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันหลัก10ล่างนะผมทำ คร่าวๆไว้นะครับหลัก10ล่าง ไม่ชนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะเดี๋ยวผมมาทำให้อันนี้เอา2ตัวบนมาฝากก่อน เอาแนวทางบนนะครับว่าตัวไหนมันเด่นงวดนี้นะเพราะฉะนั้นเด่นน่าจะเด่น5กับ6นะครับเด่น5กับ6แล้วก็ อธิบายนิดนึงเด้อไอหลัก10ล่างงวดนี้มันไม่ได้ชนตัวเดียวเหมือนงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วมันชน3ตัวเดียว ผมคร่าวๆดูแล้วมันชนกันหลายตัวอยู่แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับทุกสูตร3สูตรของมันนั่นแหละที่ใช้นั่นแหละ ว่ามันชนกันตัวไหนบ้างงวดนี้นะครับ อันนี้เอาเลขวนมาฝากก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ10ล่าง นะครับ3สูตรลงทีเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ